ดวงรายสัปดาห์คนเกิดวันพุธกลางคืนค่ะ ประจำวันที่15 ถึง 21 กันยานะคะ มาดูกันค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง อาจจะมีปัญหาเรื่องแสงนิดนึงนะคะ เพราะว่ารอบนี้หมอนิ้งอัดคลิปช่วงกลางคืนนะคะ ฉันมีปัญหากับไฟตลอดอะ มา <coughs> คนพุธกลางคืนไพ่ประจำตัวนะ สัปดาห์นี้คุณได้7เหรียญ เลยนะ ดันขึ้นมาด้วย10เหรียญด้วยนะคะ แต่ก็แอบมี2เหรียญตรงนี้นิดนึงนะคะ7เหรียญ7เหรียญน่าจะเคยพูดในแบบหลายๆคลิปอยู่แหละค่ะว่ามันเป็นเงินที่ได้มาจากการสะสม มันเป็นเงินที่ได้จากเขาเรียกว่าเป็นกำไรก้อนใหญ่ ประมาณนี้นะคะ หรืออาจจะเป็นจากเงินปันผลสักก้อนหนึ่งก็ได้ที่คุณได้มาเนาะ ทีนี้ในคนที่ทำงานอะที่เปิดบริษัททำธุรกิจของตัวเอง หรือทำการค้าขายในธุรกิจของตัวเองอะในช่วงสัปดาห์นี้คุณอาจจะเริ่มพอเห็นกำไรแล้วนะว่า ของไตรมาสนี้ค่ะ คุณจะได้กำไรอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ที่แบบว่าเขาเรียกว่า สามารถหักเงินส่วนนี้ นำมาใช้ได้เลย อะไรประมาณนั้นเนอะคนที่ เป็นพนักงานบริษัททำงานบริษัทก็คือถ้าจะได้เงินประมาณนี้มาหมอนิ้งมองว่าคุณอาจจะได้โบนัส ช่วงเนี้ยอาจจะเริ่มได้โบนัส ช่วงนี้อาจจะเริ่มได้เงินปันผลอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ หรือในบางคนคุณอาจจะได้ส่วนแบ่ง คุณอาจจะได้ส่วนแบ่งจากการขายอสังหาริมทรัพย์ก็ได้สำหรับนายหน้านะคะที่รอเงินส่วนแบ่งในสัปดาห์นี้คนที่เป็นนายหน้าอสังหา ทุกอย่างมันจะเป็นที่ดินบ้านคอนโดนะคะ สัปดาห์นี้คุณน่าจะได้ส่วนแบ่งของ การขาย เนาะคนที่เป็นเซลล์ ใครที่เป็นเซลล์ เป็นพนักงานเป็นเซลล์แล้วแต่คุณจะเซลล์อะไรก็ตามนะ เหมือนสัปดาห์นี้ คุณสามารถทำยอดได้เยอะ ในเพียงแค่สัปดาห์เดียวนะ วันนี้มองว่าคุณสามารถทำยอดได้เยอะ คุณสามารถปิดยอดได้เยอะ คุณสามารถปิดยอดลูกค้าได้นะคะ <coughs> ตรงนี้ ใครที่มีปัญหาเรื่อง หนี้สินเงินหมุน หรือว่ามีอะไรที่คุณกำลังคิดว่าคุณจะทำอย่างเช่นการปิดหนี้บัตรเครดิตไหม ปิดหนี้รถไหม หรือปิดหนี้หรือต้องปิดหนี้อะไรสักอย่างนึงหรือปิดหนี้แบบคนที่ยืมมาอะไรอย่างเงี้ยสัปดาห์นี้คุณสามารถไปจัดการได้นะคะสี่ไม้ก็ขึ้นมา สี่ไม้เนี่ยจริงๆถ้าตำแหน่งตรงจุดเนี้ยมันอาจจะเป็นความกังวลที่คุณคิดว่าคุณจะทำตามความคาดหวังไม่ได้ แต่แท้จริงแล้วอ่ะคุณ ลงมือทำทุกอย่างด้วยความสามารถของตัวเอง นะคะ สัปดาห์นี้อาจจะเป็นสัปดาห์ที่ วัดผลการทำงานของใครหลายๆคนก็ได้นะ พ่อค้าแม่ขายสัปดาห์นี้คุณ เหมือนกันเหมือนคนที่ทำธุรกิจเลยคือเหมือนกับว่าเฮ้ยเนี่ย สามารถดึงเงินกำไรส่วนหนึ่งอะเอาออกมาใช้ได้เลย คือขายของจนเห็นกำไรแล้วอะบางคนเอาไปต่อเติมบ้านบางคนเอาไป ซ่อมบ้านบางคนอะไปสร้างบ้านบางคนซื้อบ้านหรือถ้าช่วงสัปดาห์นี้คุณกำลังจะทำเรื่องที่จะกู้ซื้อบ้าน คุณก็สามารถทำได้ใครที่จะกู้ซื้อรถคุณก็สามารถทำได้ในช่วงนี้นะคะก็คือ เอาละความฝันของใครของมันเอาเป็นว่าสัปดาห์นี้คุณคิดคุณฝันอะไรคุณทำอะไรคุณอยากทำอะไรคุณสามารถทำได้เลยนะคะ คนที่หางานใหม่ คุณจะหางานได้และคุณจะหางาน ในบริษัทที่คุณชอบอะที่คุณชื่นชอบเลยอะ คือบริษัทเนี้ยเป็นแบบไอดอลฉันเลยฉันอยากจะเข้ามาทำงานที่บริษัทนี้มากเลยแล้วก็แบบเฮ้ยวันนี้ฉันได้แล้วอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็ ส่วนคนที่ คิดจะลาออกมาแล้วมาทำธุรกิจส่วนตัวด้วยว่าคุณมีเงิน1ก้อนแล้วอะ ถามว่าทำได้ไหมหมอนิ้งว่าก็ทำได้นะคะ ไพ่ The Star อันเนี้ยเขายังบ่งบอกถึงในเรื่องของการทำค้าขายออนไลน์ ถ้าไม่ค้าขายออนไลน์คุณก็ทำหน้าร้านเล็กๆจากการซื้อบ้านซื้อรถอาจจะกลายเป็นเรื่องของการเช่าร้านก็ได้ค่ะเป็นการเช่าร้านเล็กๆหรือเช่าหน้าร้านเล็กๆก็ได้แล้วคุณก็ขาย ของเล็กๆน้อยๆนะคะอาจจะเป็นของจิปาถะก็ได้นะอาจจะเป็น เขาเรียกว่าไงนะกิฟต์ช็อปก็ได้ค่ะหรือคุณจะขายแบบของกินก็ได้ขายเกี่ยวกับพวกน้ำปั่น กาแฟชานะคะขนมของหวานอะไรอย่างเงี้ยมันจะอยู่ในอันนี้หมดเลยทำได้นะคะหรือบางคนถนัดในเรื่องของการค้าขายออนไลน์แล้วรู้สึกว่า ฉันน่าจะได้ลูกค้าเยอะกว่าแล้วฉันไม่ต้องเช่าหน้าร้านคุณก็สามารถที่จะเอาตรงเนี้ยมาทำค้าขายออนไลน์ได้เช่นคุณอาจจะเข้ากับ บริษัทที่จัดส่ง Delivery ต่างๆก็ได้ถ้าคุณทำเป็นในส่วนของอาหารแต่ถ้าเป็นส่วนของของใช้อันนี้ก็คือคุณก็สามารถที่จะแบบผ่านช่องทางออนไลน์แล้วคุณก็สามารถจัดส่งได้เองเลยนะคะ <coughs> อย่างอื่นก็ยังไม่เห็นติดขัดยังไม่เห็นติดปัญหาอะไรเห็น Hermit ตรงนี้นิดนึง นิดนึงนะ ในบางคนกำลังรู้สึกว่าคุณกำลังงงๆกับชีวิต ว่าสรุปแล้วฉันจะไปทางไหนดีชีวิตฉันจะมีแนวโน้มหรือฉันจะเอายังไงดีละทีนี้อะไรแบบเนี้ย แล้วคุณไปมองภาพรวมของประเทศซะเป็นส่วนใหญ่คุณไปมอง เศรษฐกิจหลักประเทศซะเป็นส่วนใหญ่จนทำให้คุณรู้สึกว่าฉันทำอะไรไม่ได้เลยหรออะไรเงี้ยมันไม่ใช่ขนาดนั้นนะคุณเอาแค่ตัวคุณพอละคุณคิดแค่ตัวคุณพอละค่ะว่าคุณจะทำยังไงดี เอาแค่ว่าสามารถดูแลตัวเองได้แล้วก็ดูแลครอบครัวเล็กๆของตัวเองได้แค่นั้นคุณไม่ต้องเอาแบบเศรษฐกิจประเทศมันจะเป็นอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้แล้วโอ๊ยไม่กล้าลงทุนเลยไม่กล้าทำนั่นนู่นนี่เลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆ ในถิ่นที่อยู่ของคุณนั้นๆน่ะมันอาจจะมีของดีประจำถิ่นหรือมันอาจจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่ณตอนนี้มันเกิดเป็นกระแสฮิตฮอตขึ้นมาหรือแมสขึ้นมาก็ได้ ถ้าใครจะฉกชิงฉกฉวยเอาโอกาสตรงนี้มาทำค้าขายส่วนตัวทำธุรกิจส่วนตัวเปิดธุรกิจส่วนตัว ก็ทำได้หรือบางคนวางแผนมานานแล้วแหละแต่ฉันรอแค่เงินก้อนเนี้ย ทุกอย่างฉันเตรียมพร้อมหมดแล้วว่าจะทำอะไรยังไงไปซื้อของที่ไหนหาของมาจากไหนวัตถุดิบจากไหนวัสดุจากไหนอะไรอย่างเงี้ยฉันเตรียมเสิร์ชเอาไว้หมดแล้วราคามีพร้อมแล้วแต่ฉันรอแค่เงินก้อนนี้แหละ นี่คุณสามารถทำได้เลยค่ะเนอะ ผลมันจะเป็นยังไงอ่ะ มันย่อมดีเสมอเชื่อเถอะแต่หมอนิ้งเชื่อว่าคนเราทุกคนมันต้องก้าวไปข้างหน้ามันต้องก้าวไปข้างหน้ามันยังคงต้องมีชีวิตไปในทุกๆวันเพราะฉะนั้น เราก็ต้องแบบมีความหวังกับชีวิตไปในทุกวันนะคะเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ของคนเกิดวันพุธกลางคืนอาจจะเป็นสัปดาห์ที่กำลังสับสนงงงวยอะไรบางสิ่งบางอย่างเนาะหรือบางคนก็อาจจะมีเป้าหมายแล้วก็สับสนกับเป้าหมายตัวเองด้วยซ้ำว่าฉันจะทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคุณแค่ลงมือทำได้แล้วค่ะตอนนี้เนาะอ่ะสำหรับใครที่ฟังผ่านช่องทางต่อๆนะคะเดี๋ยวเราจะจบคลิปเอาไว้ที่ตรงนี้ก่อนนะคะส่วนคนที่ฟังผ่านช่องทางอื่นเดี๋ยวรอสักครู่ค่ะ มาต่อกัน กับการขยายความของ หน้าการ์ดนะคะ เอาเรื่องการเงิน และเรื่องการงาน การทำงาน การเงิน การเงินมีนิดนึงเห็นไหมว่า อันนี้มาแล้วก็เห็น2เหรียญนะคะการเงินการลงทุนนี่ระมัดระวังนะคะลงทุนควรที่จะลงทุนอะไรที่มันเป็นของตัวเองนะคะไม่มีการฝากคนอื่นลงทุนไม่มีการฝากคนอื่นค้าขายหรือขายอะไรนะ คุณอาจจะโดนหลอกโดนโกงเรื่องเงินก็ได้นะคะเนี่ยติดมาตรงนี้นิดนึงเนาะแล้วก็ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามเข้าไปดูงานด้วยตัวเอง เข้าไปดูงานด้วยตัวเองเข้าไปสัมผัสด้วยตัวเองก่อนที่จะลงเงินลงไป เพราะมันอาจจะไม่ได้เป็นเหมือนที่คุณคิดหรือมันอาจจะไม่ได้เป็นตามที่โฆษณาเอาไว้ก็ได้ คุณอย่านึกว่ากลุ่มคนที่เขาตั้งกลุ่มมาใหญ่ๆเป็นหลักร้อยคนแล้วมันจะเป็นเรื่องจริงมันไม่ใช่นะคะ มันอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงก็ได้มันอาจจะไม่ใช่ความจริงก็ได้นะ ระวังโดนหลอกไปลงทุนระวังโดนหลอกว่าอย่างนี้ คือมิจฉาชีพตอนนี้มาในหลายรูปแบบมากค่ะเนอะมาในหลายรูปแบบมากแต่ตรงนี้หมอนิ้งมองว่า ตรงนี้มันเป็นพื้นเพของการทำงานใช่ไหม มีทั้ง ควีนและพระ หมอนิ้งมองว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะคิดเยอะเหมือนกันแหละ เหมือนที่ทำนาย พื้นดวงเมื่อกี้ว่าคุณอาจจะมีความสับสนในใจเหมือนกันว่าฉันทำดีหรือว่าไม่ทำดีวะหรือฉันจะหยุดเอาไว้ก่อนวะหรือฉันจะยังไงดีวะอะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนคุณก็เป็นคนที่มีความรอบคอบในระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นนอกจากรอบคอบแล้วคุณจะต้องมีสติและคุณจะต้องไม่มีความโลภ ถ้าคุณไม่มีความโลภ คุณจะรอดจากการถูกหลอกลวงในครั้งนี้นะคะในเรื่องของการทำงานเอารวมๆเลยนะเพราะว่าคือหน้าไพ่เขาไม่ได้แยกอะไรมามากเลยเขาบอกแค่ว่าในเรื่องของการทำงานในช่วงสัปดาห์นี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ดี คุณจะเป็นเจ้าของธุรกิจก็ดีคุณจะเป็นพ่อค้าแม่ขายก็ดีคุณจะเป็นคนที่ เหมือนทำอะไรที่เหมือนทั่วๆไปอ่ะหรือฟรีแลนซ์อ่ะหรือแบบซื้อมาขายไปหรือรับจ้างทำนั่นนู่นนี่อะไรก็ตามอ่ะคือ ล้วนแล้วแต่ดีหมดเลย นะสามารถทำอะไรไปได้ตามนั้นเลยค่ะเงินดีงานดีค่ะแต่แค่นิดเดียว อย่าไปหลงคำของคนที่เขาจะตั้งใจมาหลอกคุณนะ อะไรก็ตามที่มันดูสวยหรู ฟังแล้วรู้สึกว่าโอ้โหสวยหรูจังเลยวะฟังดูแล้วทำไมมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ย พึงระวังไว้ค่ะว่ามันไม่มีอะไรง่ายขนาดนั้นแต่เพียงแค่ว่าช่วงสัปดาห์นี้ คุณน่ะแค่รู้สึกว่า มันเหมือนกับว่าคุณได้พักเหนื่อยจากการทำงานถึงแม้ว่าคุณจะทำงานอยู่ก็ตามนะคนทำงานก็ทำงานไปคนขายของก็ขายของไปคนที่แบบคิดงานนั่นนู่นนี่หรือทำอะไรในหน้าที่ของตัวเองคุณก็ทำไปแต่เพียงแค่ว่ามันไม่ได้ตึงขนาดนั้นมันไม่ได้เร่งรีบขนาดนั้นมันไม่ได้เคร่งขนาดนั้นนึกออกไหมเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้มันเลยกลายเป็นเหมือนกับว่าคุณจะออกแบบสบายๆนิดนึง แล้วก็อย่างเนี้ยที่บอกว่า ในหลายๆคนที่กำลังเริ่มที่จะทำอะไรเป็นของตัวเอง เนี่ยสัปดาห์นี้มันก็จะเป็นสัปดาห์ของการคิดวางแผนลงมือทำ แล้วเริ่มจัดข้าวของหาข้าวของมาลงนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ยคุณก็จะยุ่งอยู่กับงานที่แบบมันเป็นเรื่องของงานจุกจิก มันเป็นงานจุกจิกงานเล็กๆน้อยๆอะไรประมาณนี้นะคะเนอะเพราะฉะนั้น ไม่มีอะไรน่าห่วงเท่าไหร่นะ ตรงนี้นิดนึงที่เตือนไว้แล้วนะคะ ทีนี้จะไปเรื่องความรัก ความรักของคนที่มีคู่ก่อน ความรักคนมีคู่ช่วงสัปดาห์นี้ไม่ค่อยหวาน พอเรื่องงานมันแบบว่าไม่ต้องรีบเร่งมันหย่อนทุกอย่างมันก็หย่อนไปหมดเลยจ้ะ <laughs> ฉันก็หย่อนใจพักใจไปเลยคือแบบ ไม่อะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยเธอทำอะไรเธอทำเลยนะประมาณนั้นนะคะแต่ก็ เห็นความเข้าใจในครอบครัว อาจจะมีบ้างแหละที่คู่ของคุณอาจจะรู้สึกแบบน้อยใจแต่เขาก็สามารถที่จะเข้าใจได้ว่าช่วงที่ผ่านมาคุณทำงานมาค่อนข้างหนัก เนอะเพราะฉะนั้นเขาก็อาจจะมีน้อยๆมีงอนๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็ไม่ได้แบบชวนทะเลาะอะไรขนาดนั้นนะ คนโสดค่ะคนโสดช่วงเนี้ยหมอนิ้งมองว่าคุณกำลังมองหาความรัก หลายๆคนนะ พุธกลางคืน คุณกำลังมองหา สเปคชาวต่างชาติแล้วนะจ๊ะ คุณเริ่มรู้สึกว่าฉันลองเปลี่ยนสายดูไหมเผื่อฉันจะมีแฟนเร็วขึ้นเนาะ ก็ไม่ผิดค่ะ สัปดาห์นี้อย่างที่บอกว่ามันเป็นสัปดาห์ที่ มันดูชิลอะเพราะฉะนั้นเนาะคุณทำอะไรคุณทำตามความเหมาะสมได้เลยนะคะ อันนี้ก็ เป็นบทสรุปนะคะของคนที่เกิดพุธกลางคืนและขอย้ำอีกทีหนึ่ง คลิปนี้หมอนิ้งจัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิง งดดราม่านะคะ มันอาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ มันอาจจะไม่เป็นจริงเลยก็ได้นะ แต่บางทีเราก็ฟังไปเพื่อแบบเหมือนเป็นสตอรี่เหมือนเป็นนิทานเรื่องนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่ค่ะ